และตรงนี้นะคะถ้าบ้านไหนมีเด็กนะคะ ห้ามคากุญแจไว้เด็ดขาดเลยนะคะ แบบนี้นะคะ ถ้าบ้านไหนมีเด็กห้ามคานะคะ ห้ามคากุญแจ เพราะว่าน้องเนี่ยมีโอกาสที่จะเปิดแล้วก็บิดไปได้เลยค่ะใช่
พุ่งพุ่งเลยใช่ไหม
เพราะฉะนั้นวิธีแก้นะคะ วิธีแก้นะคะก็คือเนี่ยค่ะ ต้องล็อกเบรกกั้นเบรกไว้แบบนี้เลยค่ะ เห็นไหมเจนุชก็เลย
เจนุชรถไฟฟ้าเลย
ให้เรียกง่าย ๆ ดีกว่าค่ะเจนุชรถไฟฟ้าไปเลยดีกว่าค่ะเนาะ
เจนุชรถ ครับผมเจนุชรถไฟฟ้านะครับ
ไม่ใช่เจ๊จัดให้เงินพร้อมใช้นะคะย้ำ
ขอย้ำนิดนึงนะเจนะ
มิดค่ะอันนั้นมิดแน่นอนนะคะระวังอย่าไปโอนเงินให้เขานะคะ
อันนี้ต้อง ครับผมโอเคครับ
ด้วยความปรารถนาดีนะเจ๊นุชรถไฟฟ้าติดต่อได้ที่
ครับผม
0816877249 หรือ ID Line นะคะ @324EWM
มาอีกรอบหนึ่งนะครับท่านผู้ชม ร้านคอมโก้เจนุช จักรยานไฟฟ้ารถไฟฟ้าเซียร์รังสิตนะครับ วันนี้ผมจะมา <coughs> ทำคลิปเกี่ยวกับสามล้อนะครับ วันนี้จะพูดถึงสามล้อให้เยอะๆเลยเพราะว่า กระแสสามล้อเนี่ยมาแรงมากนะครับสามล้อ ลองจาก สามล้อที่ไม่มีหลังคานะครับ สามล้อสองตอน จักรยานไฟฟ้าแล้วก็มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้านะครับเนี่ยอันดับหนึ่งตอนนี้ก็คือ ประเภทสามล้อนะครับเป็นที่นิยมแล้วก็ เป็นที่ ต้องการของตลาดมากแล้วก็ มีคำถามหลายคำถามนะครับถามเกี่ยวกับสามล้อมาเยอะนะ เดี๋ยวเราค่อยมาคุยกับเจนุชนะครับก็เป็นแหล่งรวมของ จักรยานไฟฟ้านะครับประเภท รูปทรงสวยงามแล้วกันนะครับตอนนี้ ไม่ใช่ จักรยานแบบ โหลๆนะ โน่นฝั่งโน้นด้วยสามล้อ สองตอนสามตอนจักรยานไฟฟ้า มีทั้งรุ่นแรกเริ่มนะครับ แล้วก็ สามล้อ ของผู้สูงอายุที่รูปทรงสวยงามนะครับเดี๋ยวนี้ เนี่ยนะครับไม่ได้เป็นแบบทื่อๆนะ เนี่ยสวยงามใช้งานดีด้วยนะ แล้วแต่คุณภาพแล้วแต่เกรดนะครับเดี๋ยววันนี้ ผมต้องมาอีกรอบหนึ่งนะ มี เสียงแฟนๆเรียกร้องเยอะนะเดี๋ยวมาคุยกับ เจนุชนะครับจักรยาน ไฟฟ้าสกูตเตอร์ไฟฟ้า by เจนุชนะครับชั้นใต้ดินเซียร์รังสิตนะครับ เนี่ยครับก็เป็นบรรยากาศนะครับที่ หน้าร้านของเจนุชนะครับ คึกคักอย่างนี้ทุกวันนะ โดยเฉพาะวันหยุด วันเสาร์อาทิตย์นะครับคนคึกคักมากนะครับ เต็มหน้าร้านเลยนะครับ เจนุชก็จะให้ความรู้เกี่ยวกับ การใช้จักรยานนะครับขั้นพื้นฐานเลย
ได้ของดีแต่ไม่รู้จักใช้ก็มี บางคนได้ของดีแต่ไม่รู้จักใช้ก็มีคำว่าได้ของดีไม่รู้จักใช้คือให้แบตเกรด A ไปแต่คุณไม่ใช้ไม่ชาร์จ คุณเอาไปจอดเฉยๆเอาไปจอดเฉยๆอย่างนี้ก็แบตก็เสียหมดดิใช่ไหมหนูถึงบอกว่าบางคนได้ของดีไปก็ใช่ว่าจะใช้เป็น สมมุติอันเนี้ยที่ถึงแม้เราได้แบตครั้งแรกเกรดไม่ดีไปก็จริงแต่เราใช้เราชาร์จเป็นประจำเราก็ยังใช้ได้ประมาณเกือบปี แต่นุชบอกพี่แค่ว่าถ้าคันนี้เทียบกับคันนั้นนุชก็เลยบอกว่าพี่ต้องทำใจเรื่องแบตก่อนนะเพราะแบตตัวนี้ให้เกรดดี แต่ถ้า
เกิน
คันที่พี่คนนี้ซื้อให้เกรด A แต่นุชถึงบอกว่าคนเราอะ คำว่าเกรด A เกรด B เกรด C เกรด D มันอยู่ที่ผู้ใช้ด้วยถ้าผู้ใช้ไม่รู้จักรักษามันก็คือ เสียเหมือนกัน อะไรคะ
ใส่ด้วยกันได้ไหม
ได้ค่ะในราคานี้นุชเปลี่ยนให้พี่เลย จริง เอากลับเองในราคานี้เปลี่ยนให้เลยเดี๋ยวให้เกรด A ไปเลย ในไงนุชใจถึงนะ ใจถึงพึ่งได้ไม่งั้นพี่เขาไม่บอกต่อกันมาหรอกเนี่ยนี่ก็บอกว่าอะไรเพื่อน
คนบอกให้มา
มีคนบอกให้มาที่นี่เป็นไง
ในชีวิตแล้วก็ไม่เคยมาอยากจะเอา
ครั้งแรกในชีวิตไม่เคยมาเซียร์รังสิตใช่ไหมพี่
เออ
ไม่เคยมาเลย
ไม่เคยมาเซียร์รังสิตเลยแต่มาหาเจ๊นุชใช่ไหมพี่มาจากไหนคะ
เกิดมาไม่เคยมา หนองจอก
อ๋อมาจากหนองจอกนะครับนะ
หนองจอกค่ะ เป็นไง เขาบอกต่อกันมา
ลูกค้าบอกต่อกันมาใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะลูกค้าบอกต่อกันมาแล้วก็มาตามคลิป YouTube เยอะมาก
ใช่ ตะกี้ขึ้นผิดจะขึ้นไปทางด่วนด้วยซ้ำ
น่าไหมมายังหลงเลย
หลงเพราะไม่เคยมา
จะโดนปากก็ไม่รู้เนี่ยโดน
ดูป้ายผิด
แล้วเขาแนะนำว่าต้องมาร้านนี้ด้วยนะเพราะเขาบอกไปเหอะเดี๋ยวเจ๊เขาแนะนำเองว่าคันไหนดีคันไหนไม่ดีคันไหนไม่ดีเราไม่แนะนำแต่เราก็บอกแล้วนะเนี่ยเมื่อกี้หนูก็พูดเลยเบื้องต้น
ใช่เมื่อกี้คุยกับน้องที่มาซื้อน้องก็บอกว่าเดี๋ยวพี่คนขายเขาแนะนำดีมากๆตะกี้ก็ได้คุยกันอยู่
พี่คนขาย
คือไม่เคยมาเลยก็ถามน้องที่ซื้อด้วยกัน
พี่เขาบอกว่าเดี๋ยวพี่ ถามน้องคนขายที่ซื้อด้วยกันพี่ไม่ต้องกลัวเดี๋ยวพี่คนขายเขาจะแนะนำดีมาก
ใช่ใช่เพราะเราไม่รู้เลยเรื่องรถ คือไม่รู้เลย
ๆอันนี้มาแบบไม่ได้ตั้งหลักไม่ได้นัดกันเลยนะคะเนี่ย
พอดีลืมเอาไมค์ไร้สายมาเจขออนุญาตใช้ไมค์สาย
โอเคค่ะ
เพราะว่ามาครั้งแรก
เดี๋ยวนุชเปลี่ยนแบตให้นะในราคานี้เลยแต่เปลี่ยนเป็นเกรด A ให้เพราะตัวนี้เขาให้แบตดำมาเขาให้แบตดำมาเดี๋ยวเราจะให้แบตเขียวเดี๋ยวพาไปดูแบตค่ะ เดี๋ยวเราพามาเรียนรู้เรื่องแบตนะคะลูกค้าจะได้รู้ไปกับเราด้วย พี่พจน์เข้ามานี้เลยจ้ะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะ
เดี๋ยวปิดอันนี้ก่อนก็ได้เจ อ๋อนี่เหรอ
เนี่ยค่ะ อย่างที่นุชบอกนะคะแบตมันจะมีเกรด A เกรด B เกรด
อ๋อ
C เกรด D
อืม
อย่างคันตะกี้ เราบอกลูกค้าว่าลูกค้าซื้อถูกได้นะแต่ลูกค้าต้องทำใจเบื้องต้นในเรื่องของแบตเพราะแบตที่ให้มามันเป็นแบตคุณภาพต่ำไม่งั้นราคามันก็จะไม่ถูก
อ๋อ อืม
แต่ถ้าถามว่าพอลูกค้าได้แบตเกรด A ไปแล้วลูกค้าจะสบายใจและลูกค้าก็จะใช้ได้นานแต่นุชก็เลยพูดว่าทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็ขึ้นอยู่กับผู้ใช้ด้วยถ้า
อ๋อ อ๋อ
ผู้ใช้ได้แบตเกรด A ไปแต่ไม่รู้จักใช้ไม่รู้จักชาร์จหรือชาร์จมากเกินไป
ครับ
มันก็เสียเหมือนกันนะคะแบตโดยเฉพาะแบตตะกั่วนะคะ
อ๋อ ครับ
แบตตะกั่วคือ ชาร์จมากเกินไปก็บวมไม่ชาร์จเลยก็เสีย เพราะฉะนั้นเราต้องเดินสายกลาง
<laughs> อันนี้ก็เป็นอย่างนี้ใช่ไหมครับเจ๊เดี๋ยวขอดูหน่อย
ใช่ค่ะเนี่ยค่ะอันนี้คุณภาพต่ำสุดนะคะแล้วก็ไล่ไปเลยนะคะ
อ๋อ ครับ ครับผมอันนี้คือแบตตะกั่วนะครับ
ใช่ค่ะ
อันนี้ก็เป็นความรู้สำหรับ
<laughs> มาแบบได้จังหวะมากเลย
คือวันนี้
<laughs> เนี่ยค่ะ
เดี๋ยวยังไง
อุ่นหนาฝาข้างเลยตามมาจากไหนกันบ้างเนี่ย
ลูกค้าเต็มเลย
FC พี่พศเนี่ย <laughs> เดี๋ยวให้ช่างมาเปลี่ยนแบตให้นะคะ
อ๋อนะ เจ๊เดี๋ยวช่างมาเปลี่ยนแบตเจ๊
เนี่ยนะ ครับ
ตกลงราคากันก่อน
เดี๋ยวพี่พุทธแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
พอดีมีคนถามเกี่ยวกับ สามล้อเยอะมากเดี๋ยวยังไงให้เจ๊ไป
ค่ะ
รีวิวเกี่ยวกับ
สามล้อโอ้โหได้เลยค่ะโอเคค่ะ
สามล้อใช่มี คนสนใจเยอะมากเลย
ค่ะเดี๋ยวพี่พศถ่ายรอแป๊บหนึ่งนะคะ
ครับผมได้ครับ นะครับนี่ก็เป็นบรรยากาศหน้าร้านเจนุชนะครับก็ ลูกค้าสนใจเยอะมากในวันอาทิตย์นะครับนี่ วันนี้ผมค่อนข้างจะมาไวนิดนึงเพราะว่าอยากมาดูบรรยากาศนะครับ วันนี้อาจจะยังไม่ได้ รีวิวอะไร มากมายนะครับวันนี้เดี๋ยวจะไปรีวิว ประเภทสามล้อนะครับแล้วก็มีจักรยานต่างๆที่มาใหม่บ้างนะครับ รอสักครู่นะครับท่านผู้ชม จักรยานไฟฟ้านะครับ มีทั้งรุ่นเก่าสุดนะครับก็หมายถึงว่ารุ่นที่ดั้งเดิมนะครับฝั่งโน้นนะ เนี่ยฝั่งนั้นนะ ราคาต่ำสุดนะครับแล้วก็จะมา ขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ ประมาณ900กว่าบาทก็มีนะ เนี่ย พันหมื่นกว่า 9,000 หมื่นกว่าบาทนะครับ แบตเตอรี่ลิเธียม 15,000 นะครับสามล้อ สามล้อไฟฟ้านะครับฝั่งนี้ก็เป็นสามล้อมีหลังคานะครับ คือลูกค้าสนใจประเภทสามล้อนี่เยอะมากนะเดี๋ยวเราค่อยมาดูกันนะครับ นี่นะครับก็เป็น สามล้อนะครับ ลูกค้าสนใจสามล้อนะครับ
แต่อันนี้ถือว่าใกล้เคียงที่สุดแล้วค่ะ เพราะว่าถ้าเป็นคันว่า
มีหลากหลายรุ่นนะครับ
อันดับ1อันดับ2อันดับ3เลยค่ะ รับรองไม่ผิดราคานะคะ เพราะว่าถ้าต่างจังหวัดขาย279ไม่ลดเลยค่ะ ถ้าเป็นเคไลออนนะ ย้ำ ที่ไหนคะ
ก็เหมาะสำหรับผู้สูงอายุนะครับ
อาจจะวันนี้ค่ำๆถ้าลูกค้ารับได้ ถ้าลูกค้าแบบให้ไปส่งค่ำๆอันนี้นุชแค่เผื่อไว้นะคะ เพราะว่าตอนนี้รถต้องไปส่งลำลูกกา สีเขียวส่งลำลูกกา สีชมพูส่งนี่ไงก็654แถวคปอนี่เอง ส่วนอันนี้ก็บางบัวทองต่อเลย สีแดงไปส่งปากเกร็ด 17,900 ค่ะ อันนั้นปากเกร็ด ได้สองคนนะ ได้สองคนนะ
ใช่ระวังตกนะ
เซอร์ไพรส์นะ ได้สองคนแบบเซอร์ไพรส์นะ เนี่ยค่ะ
อ๋อ
ได้สองคน คันนี้ลูกค้าแบบ
เหรอ
ให้ความสนใจมากเมื่อคลิปที่แล้วอะค่ะ
อ๋อ
พอออกคลิปไปปุ๊บ4 คันหมดเรียบ
เห็นถามมาเยอะมาก
ใช่ค่ะ คันนี้เลยค่ะ
คันนี้เลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ เป็นอะไรที่แบบว่า
มัน
คนถามเยอะมาก เพราะว่าด้วยความน้องน่ารักค่ะ
ใช่คนถาม น้องน่ารักสมุตะมินะครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ น้องน่ารักมาก แต่ต้องบอกก่อนนะคะ ถ้าใครที่ มีปัญหาขานะคะ
ครับ
สมมติผู้สูงอายุมีปัญหาที่ขานะคะ ก็จะไม่เหมาะนะคะ เพราะว่าตัวนี้ใช้เบรกเท้าอย่างเดียว ไม่มีเบรกมือนะคะดีว่าเดี๋ยวนุชบอกแจ้งก่อน
อ๋อไม่มีเบรกมือ
เพราะว่า แฟน FC เราอะ FC พี่พศ FC เจนุชเนี่ย
ใช่
คือบางทีเขาคิดว่ามันเหมือนกัน
คิดว่าเบรกมือนะ
คิดว่ามีทั้งเบรกมือเบรกเท้า
อันนี้เบรกเท้าอย่างเดียวนะครับ
รุ่นนี้มีเบรกเท้าอย่างเดียวนะคะ ต้องบอกก่อน เพราะว่ามันมี FC ก็คือลูกค้านะคะ แกแบบว่าคือ ทางลูกค้ามีปัญหาที่ขาขวาพอดี ขาขวาพอดีเป๊ะเลย
โอ้
ก็เลยแบบโอ้ยนุชนี่อยากให้แบบว่าลูกค้าได้รับแล้วถูกใจไง
โห
เราไม่อยากให้ได้รับแล้วผิดหวังไง
เออรู้สึก
คือเราเป็นคนที่แบบว่า เราเป็นคนที่เขาเรียกอะไร
อยากให้รู้
take care ลูกค้าค่ะ
อยากให้ลูกค้าได้ของดีนะ
ถูกค่ะ เราเป็นคนที่ take care เอามากๆค่ะ
เนี่ย ก็คือแบบต้องบอกว่ามีที่เบรกขานะครับ
ค่ะ แล้วตรงนี้นะคะ ถ้าบ้านไหนมีเด็กนะคะ ห้ามคากุญแจไว้เด็ดขาดเลยนะคะ แบบนี้นะคะ ถ้าบ้านไหนมีเด็กห้ามคานะคะ ห้ามคากุญแจ เพราะว่าน้องเนี่ยมีโอกาสที่จะเปิดแล้วก็บิดไปได้เลยค่ะใช่เพราะฉะนั้นวิธีแก้นะคะวิธีแก้นะคะก็คือเนี่ยค่ะต้องล็อกเบรกกั้นเบรกไว้แบบนี้เลยค่ะเห็นไหมนี่ก็คืออันนี้คือล็อกไว้แล้วเพราะทางร้านเราจะ safety เด็กๆมากๆเลยนะคะ
พุ่งพุ่งเลยใช่ไหมอืม อ๋อ อ๋อมันจะมีอ๋อ มันจะมีตัวล็อกไว้นะ
ใช่ค่ะ
อ๋อ
นี่เราก็ล็อกได้ค่ะ
อ๋อเดี๋ยว
เนี่ยล็อกแล้วนี่ค่ะ
นี่ล็อกไว้อย่างนี้
ใช่ค่ะ
ล็อกไว้อย่างนี้ก็คือออกไม่ได้เลย
ใช่ค่ะเนี่ยค่ะมันก็คือแบบบิดไม่ไปแล้ว
อ๋อกันเด็กนะครับนะ
เนี่ยบิดไม่ไปแล้วเห็นไหม ใช่ค่ะก็คือกันเด็กนะคะเนี่ยเปิดแล้วนะคะ
อืม
ถ้าไม่ล็อกนี่ไปแล้วนะ
ก็พุ่งเลยนะ
นั่นแหละพอดีจังหวะน้องมานั่งพอดีก็เลยได้
อันนี้อันตรายนะครับ
present กันไปเลย <laughs> นุชนี่เห็นอะไรไม่ได้เป็นโอกาสการ
นะก็เลย
present เป็นอย่างมากเป็น content ไปเลยค่ะ
ใช่ใช่เพราะว่าวันนี้ลูกค้าเยอะนะเจ๊นะ
<laughs> เยอะค่ะเยอะค่ะเสาร์อาทิตย์ค่ะเสาร์อาทิตย์ค่ะ
มีคนถามเกี่ยวกับ สามล้อนี่เยอะมากเจ๊
ค่ะสามล้อนะคะเราก็จะเริ่มตั้งแต่ตอนเดียวค่ะ
ใช่มีคนสนใจสามล้อมากเลย
เราจะเริ่มแต่ สามล้อหลังคาตอนเดียวค่ะอย่างเงี้ยเขาเรียกสามล้อหลังคาตอนเดียว
อืม ตอนเดียวนะครับ
เบาะเลื่อนได้อย่างนี้คือเบาะเลื่อนได้ค่ะ สามล้อหลังคาตอนเดียวเบาะเลื่อนได้ค่ะ
อ๋อซึ่งเมื่อก่อนมันก็เป็นคันปกติเนี่ยนะ
ใช่ค่ะนี่ค่ะ
เออเดี๋ยวนี้เขาปรับปรุงขึ้นมา
สามล้อหลังคาตอนเดียวแบบเลื่อนได้ถ้ายังไงแล้วอยากให้ลูกค้าเนี่ย ซื้อก็ซื้อสามล้อแบบมีหลังคาตอนเดียวแบบนี้ไปเลยไม่อยากให้ซื้อแบบว่าสามล้อเบาะสไลด์แล้วมาต่อหลังคาต่างหากเพราะหลังคาแบบนั้นจะไม่มีความทนทาน
อืม อืม
ขี่ไปมันก็จะโคลงเคลงโคลงเคลงเพราะว่าน็อตมันอาจคลอนได้เพราะฉะนั้นถ้าเวลาซื้อเราอยากให้ซื้อถ้าอยากได้หลังคาดีกว่าใช้คำว่าถ้าอยากได้หลังคาก็อยากให้ซื้อที่แบบว่าหลังคามาจากโรงงานแบบนี้ไปเลยอย่าไปซื้อแบบหลังคาที่เอามาต่อทีหลังค่ะเพราะหลังคาเอามาต่อที่หลังเนี่ย
ครับ ให้ซื้อทีเดียวเลย
เวลานั้นมันคลอน
ใช่ใช่
มันคลอนค่ะมันคลอน
วิ่งไปลมสะบัดก็ปั๊บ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 เลยนะเจ๊เนาะ
มันคลอนน็อตเนิร์ดมันก็จะหลวมเนาะ
อืม อันนี้ราคายังไง
ลูกค้า เอาคันนี้ใช่ไหมจ๊ะเดี๋ยวยังไงจะได้ให้น้องเข้ามาเช็คให้นะ
ครับเดี๋ยวขอดูก่อน
ได้เลยนะคะเดี๋ยวให้น้องเข้ามาเช็คให้นะค่ะ
มันยังไงราคาเจ๊
ถ้าเป็นตัวนี้นะคะ 23,900 ค่ะถ้าเป็นตัวนี้ 23,900 นะคะแต่ถ้าเป็นตัวนี้นะคะ 22,900 เริ่มต้นนะคะ ถ้าเป็นตัวนี้เริ่มต้นนะคะ
อันนี้ก็เป็นหลังคาเหมือนกันนะครับ
ค่ะ 22,900 จ้ะนี่ค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ 22,900 ค่ะ 22,900 นะคะ 23,900 นะคะตัวนี้ถ้าเป็นต่างจังหวัด 27,900 นะคะเคไลออนนะคะต้องบอกก่อนนะคะ แต่ถ้าเป็นตัวนี้3ล้อ2ตอนไม่มีหลังคาเวลาลูกค้าจะถามหาเจ๊นุช เจ๊นุชขอดูรถไฟฟ้าหน่อยโอ้โห ขอดูรถไฟฟ้า ดูดิ
เยอะเลยนะ
พี่กวาดไปสิเป็นลานเลยขอดูรถไฟฟ้า
ต้องบอกว่าสองตอนสามตอนนะ
คือขอนิดนึงค่ะว่าขอดูรถจักรยานไฟฟ้า2ล้อ สามล้อหรือสามล้อแบบตอนเดียวสองตอนอย่างเงี้ยค่ะ
ครับผม
คือรถจะแบ่งเป็นประเภทนะคะ คือหนึ่งจักรยานสองล้อไฟฟ้า
สามล้อไฟฟ้าฝั่งนี้นะครับ
ส่วนสามล้อก็จะแบ่งเป็นสามล้อหนึ่งตอนสามล้อสองตอนสามล้อหนึ่งตอนก็จะด้านนี้
ฝั่งนี้นะครับ
สามล้อ
ราคาเริ่มต้นยังไงเจ๊ประมาณ
สามล้อหนึ่งตอนเบาะสไลด์ราคาเริ่มต้น 13,900 ไม่ใช่คันนี้นะคะ เดี๋ยวเห็นเจนุชชี้คันนี้ หาว่าคันนี้อีก
อันนี้บอกราคาเริ่มต้นบอกแล้ว
เดี๋ยวจะ เข้าใจผิดกันใหญ่ไปกันใหญ่เลยทีเนี้ย ไม่ได้นะคะ